สวัสดีนานาเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการตกปลาช่อนในหน้าหนาว 1. การวิเคราะห์พฤติกรรมปลาช่อนในหน้าหนาว ปลาช่อนนะครับมีการเคลื่อนไหวลดลงนะครับในหน้าหนาว น้ำมีอุณหภูมิต่ำทำให้ปลาช่อนนะครับใช้พลังงานน้อยลง และไม่ค่อยออกหาอาหารในเวลากลางคืน เวลาหากินสั้นลง ปลาช่อนมักหากินในช่วงน้ำอุ่น เช่น ช่วงสายถึงบ่าย หรือเวลาที่แสงแดดอุ่นช่วยเพิ่มอุณหภูมิในน้ำ หลบซ่อนในที่ปลอดภัย ปลาช่อนมักอยู่ในพื้นที่น้ำตื้น มีพืชน้ำหรือกอหญ้าคลุม เช่น ริมตลิ่ง บริเวณพงหญ้าลอยน้ำ หรือใต้พืชน้ำหนาแน่น เพื่อป้องกันตัวจากศัตรูและอากาศเย็น 2. สถานที่ตกปลาช่อนที่เหมาะสม บริเวณน้ำตื้นมักอุ่นกว่าน้ำลึกในตอนกลางวัน ปลาช่อนจึงออกมาหากินบริเวณนี้ ริมตลิ่งที่มีกอหญ้านะครับ หรือพืชน้ำหนาแน่น เป็นแหล่งหลบซ่อนที่ดีและมีอาหารตามธรรมชาติ เช่น ลูกปลา กุ้ง หรือแมลงน้ำ บ่อน้ำธรรมชาติ หรือแหล่งน้ำนิ่ง เช่น บ่อร้าง คลองเล็ก หรือแหล่งน้ำที่ไม่ค่อยมีคนรบกวน บริเวณที่มีแสงแดดส่องถึง จุดที่แสงแดดช่วยทำให้น้ำอุ่นขึ้นเล็กน้อย มักดึงดูดปลาช่อน 3. เหยื่อสำหรับตกปลาช่อนหน้าหนาว เหยื่อปลอมนะครับ กบยาง กบกระโดด ใช้เหยื่อที่เลียนแบบปลาหรือสัตว์น้ำขนาดเล็ก ที่เคลื่อนไหวได้ดีในน้ำเย็น เหยื่อผิวน้ำ เช่น กบกระโดดหรือกบยาง ควรดึงเหยื่อช้าๆและหยุดเป็นจังหวะ เหยื่อจิกหรือเหยื่อยาง ใช้ลากช้าๆใกล้กับหน้าดิน เพื่อเลียนแบบปลาหรือสัตว์น้ำที่เคลื่อนไหวช้าลง เหยื่อที่มีเสียงหรือแรงสั่นสะเทือน เหยื่อที่มีเสียงหรือแรงสั่นสะเทือนนะครับ เช่น spinnerbait หรือ crankbait ช่วยกระตุ้นปลาที่ซ่อนตัวอยู่ในน้ำลึกหรือน้ำขุ่น เหยื่อสด ลูกปลาเล็ก เลียนแบบอาหารธรรมชาติของปลาช่อน หย่อนใกล้บริเวณที่คาดว่าปลาช่อนซ่อนตัวอยู่ กบหรือเขียด ใช้เหยื่อเป็น เช่น กบเล็กที่ยังมีชีวิต เพราะการเคลื่อนไหวช้าๆดูเป็นธรรมชาติ ไส้เดือนหรือปลาชิ้น ใช้กับการตกหน้าดิน เหมาะสำหรับปลาที่ไม่เคลื่อนไหวมากนัก 4. เทคนิคและวิธีการตกปลาช่อนในหน้าหนาว การตกด้วยเหยื่อปลอมนะครับ ตีเหยื่อใกล้จุดที่ซ่อนตัว เน้นการตีเหยื่อให้ลงใกล้พงหญ้าริมตลิ่ง หรือใต้พืชน้ำหนาแน่น เพราะปลาช่อนจะอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ ลากเหยื่อช้าๆ ลากเหยื่อด้วยความเร็วต่ำ หยุดพักเป็นระยะเพื่อเลียนแบบสัตว์ที่เคลื่อนไหวช้า การตีเหยื่อซ้ำจุดเดิม หากตีไปจุดหนึ่งแล้วไม่ตอบสนอง ให้ลองตีซ้ำหลายครั้ง เนื่องจากปลาช่อนในหน้าหนาวอาจไม่ไล่ล่าเหยื่อทันที การตกด้วยเหยื่อสด การตกหน้าดิน ใช้ตะกั่วถ่วงให้เหยื่ออยู่หน้าดิน หย่อนใกล้จุดที่มีพืชน้ำ หย่อนเหยื่อให้นิ่งที่สุด ปลาช่อนในหน้าหนาว มักไม่ไล่ล่าเหยื่อที่เคลื่อนไหวเร็ว ควรหย่อนเหยื่อในตำแหน่งเดิม และรอให้ปลามากิน เลือกใช้ตัวเบ็ดที่แข็งแรง เนื่องจากปลาช่อนมักมีแรงดึงสูงเมื่อติดเบ็ด 5. อุปกรณ์ตกปลาที่เหมาะสม คันเบ็ดนะครับควรใช้ความยาวประมาณ 6-7 ฟุต เวทคันนะครับควรใช้ตั้งแต่ 8-16 ไปจนถึง 10-20 นะครับ รอกนะครับถ้าเป็นรอก spinning นะครับควรใช้รอกตั้งแต่เบอร์ 1,000 ไปจนถึงเบอร์ 2,000 นะครับ สายนะครับถ้าเป็นสายเอ็นก็ควรใช้ตั้งแต่ 10 ไปจนถึง 20 ปอนด์ถ้าเป็นสาย PE นะครับก็ควรใช้ตั้งแต่เบอร์ 0.8 ไปจนถึงเบอร์ 2 นะครับ 6 ช่วงเวลาที่เหมาะสม ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตกปลาช่อนในช่วงหน้าหนาวนะครับก็จะเป็นช่วงสายไปจนถึงช่วงบ่ายนะครับช่วงสายนะครับก็ตั้งแต่ช่วง 9 นาฬิกาไปจนถึง 11 นาฬิกานะครับและช่วงบ่ายนะครับก็ตั้งแต่ 15 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกานะครับเป็นเวลาที่น้ำเริ่มอุ่นและปลาช่อนเคลื่อนไหวมากที่สุด 7 ข้อควรระวัง อย่าส่งเสียงดังหรือเคลื่อนไหวแรงใกล้แหล่งน้ำนะครับ เพราะปลาช่อนจะตกใจง่ายในหน้าหนาว หากบริเวณนั้นนะครับไม่มีการตอบสนองลองเปลี่ยนจุดตกดูนะครับ แต่ควรรักษาระยะห่างระหว่างจุดใหม่กับจุดเดิม การตกปลาช่อนในหน้าหนาวนะครับอาจจะยากกว่าฤดูอื่น แต่หากใช้เทคนิคและมีความอดทนนานาเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ และยังเป็นช่วงเวลาที่สนุกและท้าทายสำหรับนานาทุกคนอีกด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตกปลาช่อนในหน้าหนาวนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากดูแลชอบใจนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ